โอเค ก็สวัสดีทุกคนที่รับชมใน All Star Tower Defense นะครับผม วันนี้ก็มารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า โพนาเรฟนะผมร่างขาด้วนนะผม จริงๆผมรู้แล้วล่ะมันมีร่างห้าดาวด้วยนะผม แต่ว่า ผมก็รอตู้มานานแล้วนะผม แม่งไม่เคยมาอยู่ในตู้สักทีผมตอนนี้ผมว่างนะผม ตอนออนไม่เคยเจอนะผมตัวเฮียอะไรเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ จานแดงคล้ายๆจานแดง ก็ตามนั้นนะผม น่าจะไม่ได้รีวิวห้าดาวแล้วล่ะ คนน่าจะขึ้นหกดาวอยู่ดีนะผม ก็จริงๆตัวนี้มันมีหลายร่างนะผม ไม่ดิ หลายฟอร์ม ก็ลองกดละ ผมคิดว่าผมไม่ไม่ปึกไม่เสี่ยงนั่น มันไม่คุ้ม โอเค ก็เท่าที่จำได้มัน stat มันเท่ากันหมดนะผม มันต่างกันแค่ความหายากเฉยๆ ฉะนั้นแล้วเราไปดูกันนะผมว่าตัวนี้เก่งหรือเปล่านะผมปะไปดูกันเลยครับผม ค่าวางสี่ร้อยนะผมสัตว์ตัวนี้นะผม ผมไม่ได้ดูพวก buff ขึ้นไหลเลยฮะ ลืมนะผม โอ้วงกว้างมาเนี่ย ดูแอนิเมชันก่อนแป๊บนึง What the fuck นึกว่าเสียงท่อแป๊บตก โอ้แรงนะเนี่ยสี่หมื่น แต่เป้าเดี่ยวนะตัวเนี้ย วิ่งไปชน อ๋อ มันวิ่งผ่านแล้วก็ไปเก็บไอ ไอลูกศรเล็กเควียมนะ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรผม แต่ damage แรงนะผม พันสอง เป็นธาตุมืดนะ อย่าลืม เป็นธาตุมืดถือว่าเป็นโบนัสนะผม พันสอง อย่าลืมว่ายังเป็นเป้าเดี่ยวนะ แต่ที่ damage แรงมาก สำหรับตะเป้าเดี่ยวนะ สี่พันสี่ เป็นตีหมู่แล้ว เป็นวงอย่างนี้แล้ว ไหนดูแอนิเมชันใหม่ดิ ก็เป็น เดินผ่านเหมือนเดิม แล้วมีไอ้ดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลัง ดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลัง โอเค เดี๋ยวเรียกตัวเพิ่มด้วย เจ็ดพัน ดวงอาทิตย์มาอยู่ประมาณข้างหลัง เนี่ยมาเดินผ่าน แล้วดวงอาทิตย์โผล่ข้างหลัง เจ็ดพัน damage แรง แรงใช้ได้นะ ค่าตีแอร์ได้จะดี เก้าพัน เป็น Full เอ โอ อี ถ้ามันเก่งแบบในเมะอีกก็ได้นะค่าในเมะมันเก่งอีกก็ดีดิ ประเด็นคือโดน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 นักทำโดนัททำไปก่อนนะดิ โดนเขาทำโดนัทไปก่อน บึ้ม สิบสอง เค สิบหก เค ได้ไฮบริดด้วยอุ้ยเดี๋ยวนะตัวมันถูกอยู่นะ ได้แต่ speed ไวด้วยไฮบริด โอ้ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ได้ทำหน้าที่คล้ายๆไอเซนแล้วก็มาดาระได้เนี่ย เก่งนะเนี่ย เก่งนะ ถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมแต่ ในขณะนี้คือเก่งแล้วนะ ผมอยากมาเทียบกับไอเซนเลยแต่ว่า มันน่าจะเล่นคู่กันได้นะผมพวกไอเซนมาดาระพวกเนี้ยมันเอามาแทนที่ได้นะผม แต่เหมือนเดิมนะผมตัวนี้ไม่มี skill นะผม ก็จะเทียบเรื่องไอเซนไม่เรื่องการใช้งาน skill ไม่ได้นะผม เดี๋ยว buff ก่อนนะ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเยอะไปหน่อย วางได้กี่ตัวเนี่ย โอเควางได้แปดตัวดีมาก เล่นแทนมาดาระได้แต่มาดาระน่าจะเฮ้ยมาดาระตีช้ากว่าดิ ตัวนี้แรงนะ ดี พี เอส ตัวของไอ โพนาเลฟแบบมันแรงกว่า เท่าที่จำได้นะ มาดาระตอน buff ไอ buff ของไออ่ะมันจะอยู่ที่ สามล้านกว่าแต่ว่า attack speed มันเก้ามั้ง ไม่แปดก็เก้าแหละแต่มันช้ากว่าโพนาเลฟนะผม มามาดูค่าสุดท้ายนะผมเดี๋ยวรอ buff หายก่อน จะได้เทียบถูกนะผม ระยะก็ดีอยู่แหละ มันจะไม่ได้เวอร์มากนะผม โอเคสี่ล้าน รอบนี้มีได้ทำ stop มานะผม โอเค ในเมื่อเป็นอย่างนี้นะผม ผมจะเรียกเป็นตัว ไอ Elemental มานะผม ผมจะเรียกมา สามสามแบบนะผม แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดนะผมโอเค แต่ละตัวจะ speed ไม่เท่ากันนะผม มากด skill เลยแล้วกันมาปุ๊บ ก็เป็นหยุดเวลาของพวก โกโจอะไรพวกนี้นะผม หยุดเวลาใหญ่นะผมเป็นหยุดเวลาเหลือง ของมาดาระเจ็ดดาวจะเป็นหยุดเวลาแดง เอ้าหยุดแป๊บเดียวอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผมปรับ speed ให้มันต่างกันใช่ไหม ตัวตอนนี้ต้องเหมือนเขา ไอ้ skill โปนาเลแบบปรับให้ speed ทุกตัวเท่ากันหมดนะผม มันมีตัว speed เจ็ดอยู่เห็นไหมอย่างเงี้ย โอเคตามนั้นนะผม cooldown เท่าไหร่เนี่ย skill ช่างมัน อืมสี่ล้าน ได้ skill นี้เหรอ น่าจะดีมาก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  นี่คือ damage ของโพนาเรฟสิบเก้าล้าน วางได้แปดตัว อืม ก็ ก็ใช้ได้นะตัวเนี้ย เก่งเลยแหละ ค่อนข้างเก่งนะผม ค่อนข้างเก่งเลย อาจจะ meta ด้วยแหละ โอเค ก็คลิปนี้มาช้าหน่อยนะ ผมขอขออภัยด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม ใช้ได้เลย